ทีนี้มันจะมีส่วนโน้ต อีกสองแบบนะครับ คราวนี้มันจะเป็น เลขคี่หน่อย ปกติเราเล่นมาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเลขคู่หมดเลยนะครับ สอง สี่ แล้วก็แปด แล้วสิบหก ใช่ไหมฮะ ไอ้ส่วนโน้ตอันนี้มันจะเรียกว่าสามพยางค์ สามพยางค์ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ eight note triplet นะครับ ก็คือมันจะเหมือนกับไอ้เป็นคาเบตหนึ่งชั้น นะครับ แต่ว่าเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มละสามตัว นะครับ จังหวะละสามตัว เพราะฉะนั้นหนึ่งห้องถ้าเกิดอยากลองคูณดู ก็คือสี่คูณสามนะห้องหนึ่งสี่จังหวะ จังหวะละสามตัว ก็จะได้สิบสองตัวนะครับ ถ้าเกิดลองคูณดู เวลาเราเล่นเดี๋ยวผมลอง นับดูก่อน อ่าเขาก็จะนับเป็น one and a two and a three and a four and a จริงๆมันนับได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็ one and a two and a three and a four and a สังเกตว่าจังหวะมันจะเป็นจังหวะละสามตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเล่น ดีด ดีดธรรมดาเนี่ย ดีดโน้ต ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า เวลานับก็เป็น one and a two and a three and a four and a สังเกตว่าเวลาเราดีดเนี่ย ชุดแรกมันจะเป็นลงขึ้นลงนะครับ แต่ว่าชุดตัดไปปุ๊บ ถ้าเราอยากให้ดีดสลับทั้งหมดก็เป็นขึ้นลงขึ้น อ่า มันจะสลับกันนิดนึง ลงขึ้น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  แล้วก็เราก็เน้นตรงจังหวะ ที่เป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ ตัวแรกของกลุ่มจะได้ไม่งงก็เป็น หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามสี่ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดดีดเป็นคอร์ด ก็อาจจะดีดเหมือนกับที่เราเล่นเป็นโน้ตตะกี้ก็ได้นะครับก็คือลงขึ้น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 อ่าแต่จริงๆผมจะชอบดีดอีกแบบหนึ่งมากกว่าก็คือลงขึ้นลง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 อ่าถ้าดีดเป็นคอร์ดนะครับเป็น ก็คือดีดลงติดกันไปเลยระหว่างไอ้ลงของชุดแรกกับลงของ อันใหม่นะครับก็เป็น ลงขึ้นลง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  อ่าลองสองห้องติดกันก็จะได้ครับ ลงขึ้นลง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 ลง ขึ้นลง อ่าอันนี้เป็นส่วนสามพยางค์นะครับ ก็ เราอาจจะลองเลือกกลุ่มโน้ตมาเล่นก็ได้ อ่ายกตัวอย่างอันนี้ผมเล่นสายห้าช่อง สอง สาม ห้านะครับแล้วก็สายสี่ ช่องเหมือนกันสอง สาม ห้า ก็จะได้ จังหวะละสามตัวเป็น อ่าก็จะอย่างนี้อย่าลืมเน้นตัวแรกนะครับหรือจะลองเล่นสายเดียวดูก่อนก็ได้ อ่าดีสลับทั้งหมดนะครับลงขึ้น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  ก็อย่าลืมลองไปเล่นกับ metronome ดูนะครับให้ metronome แทนเสียงเคาะ อืมถ้าเกิดเราลองเล่นคอร์ดอาจจะลองเพิ่ม เปลี่ยนคอร์ดดูก็ได้อ่าสมมติ C ห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ A minor อีกห้องหนึ่งแต่เล่นเป็น ส่วนสามพยางค์นะครับ ก็จะได้ ผมดีเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงแล้วกันนะครับถ้าเกิดเล่นคอร์ดนะครับ อ่าก็จะได้อันนี้เป็นส่วนสามพยางค์ทีนี้มันก็จะมีอีก เยอะเข้าไปอีกก็เป็นหกพยางค์หกพยางค์ก็ หนึ่งจังหวะก็หกตัว นะครับชื่อภาษาอังกฤษมันจะเป็น sixteen note triplet นะครับก็มันจะเป็น เหมือนกับ sixteen note นะครับเหมือนกับคาเบตสองชั้นนะครับแต่ก่อกลุ่มกันกลุ่มละหกตัวหนึ่งจังหวะหกตัว นะครับก็ควรจะเปิด metronome ช้าๆเลยนะครับ ทีนี้วิธีนับก็ผมนับเป็นตัวเลขเอาเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็น เป็นโน้ตแล้วกันนะครับคอร์ดก็ มันจะรัวไป แต่จะลองเล่นดูด้วยก็ได้นะครับ อาจจะลองเป็นโน้ตก่อน จะใช้โน้ตชุดเดียวกันกับ ที่ให้ดูตะกี้ก็คือสายห้า ช่องสอง สาม ห้านะครับ สายสี่ช่องเดียวกัน แต่ทีนี้หนึ่งจังหวะเล่นหกตัวดีสลับทั้งหมดนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวพอทำเรื่องสอนสเกลแล้วเนี่ย เราก็เอาโน้ตจากสเกลเนี่ย ไปใช้กับส่วนโน้ตนะครับ ไปสร้างแบบฝึกหัดกันเองได้ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาสักสองสายนี่ก่อนละกัน ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ถ้าเกิดมันเร็วขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มเห็นว่ามันเราจะต้องดีดถี่ขึ้นนะ มันจะยากขึ้น อ่า แล้วก็เราจะลองเล่นย้อนกลับดูด้วยก็ได้นะครับ ก็เริ่มจากสายสี่ก่อน ก็ย้อนกลับก็เป็นช่องห้า สาม สองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาสายห้า ช่องห้า สาม สองเหมือนกัน ก็จะได้ อ่า อย่าลืมลองไปเล่นกับเมทรอนอมดูนะครับ เวลาเราเคาะเท้าเนี่ย ดีดเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วนะครับ เมทรอนอมจะชัวร์ๆเลย ทีนี้เราอาจจะลองเปลี่ยนโน้ตดูด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเบื่อก็จะอาจจะเป็นลงมา เป็นสายสาม ช่องห้า สี่ สองนะครับ สายสี่ก็ช่องเดิม ห้า สาม สอง สมมุติผมเล่นย้อนกลับก็เป็น อืม ก็คือฝึกแบบนี้เนี่ย นอกจากเราจะเข้าใจส่วนโน้ตแล้ว ยังจะช่วยให้เรา ฝึกความสัมพันธ์มือซ้ายมือขวาได้ด้วยนะครับ ก็ เนี่ยครับ ถ้าเกิดไม่ทันนะครับ ลองเล่นเปิดเมทรอนอมช้าๆ นะ ไม่ต้องรีบนะครับ อ่าเอาลองไปเล่นกันดูครับ อ่าสุดท้ายนะครับ อย่าลืมเว็บผมนะฮะ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ hutty dot weebly dot com นะครับ มีทั้งบทเรียน มีทั้ง backing track เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อกันก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ